พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
มนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตาได้ผล ผลมันจะตีกลับมาจะได้รู้เหมือนโยมโทรศัพท์ว่าเขาได้รับไหม ได้รับเราจะรู้ตัวว่ามีคนรับหรือเปล่า เราทำถึงขั้นนั้นนะจะรู้นะ ไม่ใช่พูดกันทรงเดชไม่มีเหตุผล บางทีเราแผ่เมตตาใครเนี่ย มีคนได้รับไหม เขาอยู่ไหม มันมีตัวอย่างเราไอ้ไอ้ฝรั่งชาตินอร์เวย์ที่บวชวันนี้หลวงพ่อสอ สองพันห้าร้อยอะไร สิบสองหรือสิบเอ็ด นานแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นศาสตราจารย์อยู่เดนมาร์ก แต่เขารู้เลยนี่ครูอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ย นี่นี่ฝรั่งนะ แล้วก็เป็นศาสตราจารย์ ได้ภรรยาเป็นชาวฟิลิปปินส์สอนภาควิชาการสอนภาษาจีนกลาง เคยเอาลูกมาไว้ที่นี่มาฝากภรรยามาเขียนวิทยานิพนธ์ประเทศไทยจบ เขาให้ทุนมาสองปีเขียนสักปีเดียวจบ วิทยานิพนธ์ที่ไปสอนเรื่องผี ในมหาวิทยาลัยเดนมาร์ก เขาก็มีมาหลักก็มาเป็นลูกศิษย์ที่นี่ มาบวชอยู่นี่ห้าสิบสองวันสามารถโทรจิตได้เลย เรามีโอกาสจะเล่าโยมฟัง เขาโทรจิตได้ยังไง แล้วตอบรับทางสื่อได้ยังไง ไม่ใช่วิชาการมาพูดกัน ขอฝากไว้อย่างนี้นะ มันมีหลายเรื่อง
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง